สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ พาดูบรรยากาศแถวบ้านค่ะแดด ประเทศอังกฤษนะคะ ดูชมวิวทิวทัศน์ บ้านอังกฤษก็ สไตล์แบบนี้แหละนะคะ รถก็กำลังพลุกพล่านนะ เดินมาซื้อของ ตรงนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียวจะเป็นบ้านของพวก บ้านชั้นเดียวตรงนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์ตรงนี้ป้าไม่ได้เดินไปถ่ายตรงหน้าบ้านค่ะ จะเป็นผู้สูงอายุ ที่หลวงก็ทำให้อยู่ แล้วก็จะมีแคร์มาดูทุกวันอะไรเนี่ยพวกแก่ พวกหลวงนะบ้านหลวง บ้านก็จะสไตล์คล้ายๆกันหมดทุกหลัง ที่ตรงนี้จะเป็นบ้านสองหลังติดกันพวกบ้านหลังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดินเรื่อยๆจะมาถึงบ้านแล้วนะคะ จากเดินไปช้อปปิ้ง ที่ตรงหน้าบ้านก็ไม่รู้ว่าทำถนนอะไรบ้านป้า ทำสายโทรศัพท์หรือสายอินเทอร์เน็ต นี่บรรยากาศเดินมาจากช็อป ที่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เอาสายฝังดินนะคะ เพราะมันเป็นหมู่บ้านเก่า ถ้าหมู่บ้านใหม่ก็จะสายฝังดิน นี่คือต้นคริสต์มาส เดินมาก็ขุดถนนกันนะ ก็เหมือน บ้านป้าก็อยู่ริมถนน ถนนซอยนะไม่ถนนเล็กๆ แดดดีๆก็เดินออกกำลังกาย ตอนนี้ดอกมงดอกไม้มันก็ยังไม่ออกหรอกเพราะมันยังหนาวอยู่ นะคะเข้าหลังบ้านนะคะ แล้วมา แวะมาดูหน่อยที่เห็น ดอกแอปเปิลก็กำลังจะออกดอก เดินไปช็อปมาไปซื้อ scratch card scratch card ก็คล้ายๆกับ เรียงเบอร์จกของขวัญอะไร แต่รางวัลใหญ่มันสองแสนห้า สองแสนห้าห้าหมื่นปอนด์เลยนะ สองแสนห้าหมื่นปอนด์รางวัลใหญ่ก็ประมาณ ดอกไม้อันนี้มันก็ที่ป้าปลูกมัน อันนี้มันโดนความเย็นได้มันก็เลยอยู่ ยังมีดอกไม้ไม่เยอะ รางวัลใหญ่สองแสนห้าหมื่นมันถ้ามันเป็นเงินไทยมันก็ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ แปดล้าน สิบล้าน สิบล้าน สิบล้านบาท เขาขายเขาขายใบละ แปดสิบบาทไทยสองปอนด์ราคาสองปอนด์แปดสิบกว่าบาทแปดสิบสองแปดสิบสองบาท ประมาณนั้น ซื้อมาขูดเล่น <laughs> เผื่อโชคดี แค่นี้นะคะไม่มีอะไรพาชม ธรรมชาติกับแดดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ ตอนนี้โควิดไม่มีคอนเทนต์ไปพาไปเที่ยวไหนเลย เข้าไปตรงไหนก็ปิดนะคะ